ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับฟัง รายการบันทึกธรรมในวันนี้วันนี้อาตมาได้เดินทาง มาแสวงธรรม อันธรรมที่แสวงคือธรรมที่เป็นสติ ธรรมที่เป็นความอดทนอดกลั้นต่อสภาพแวดล้อม วันนี้เดินทางเข้าป่าที่ ถ้ำผาตูบผาสิงห์ เพื่อที่มา ทดสอบสติ ทดสอบสมาธิ และ มาฝึกอยู่กับธรรมชาติ อันมีป่าไม้เขาลำเนาไพร และเสียงนกเสียงกาเสียงต่างๆเป็นต้น ก็เป็นไปตามธรรมชาติ ทุกท่านที่อยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งก็เหมือนกันนั่นคือเป็นธรรมชาติของในที่ที่นั้น ที่สำคัญคือ ใจของเรา จะต้องมีความสุข อยู่กับที่นั้นด้วย สาธุขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับฟังรับชมรายการบันทึกธรรมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ตลอดกาลนานเทอญ